คุณเชื่อมโยงกับทุกๆคนและทุกๆสรรพสิ่งในจักรวาลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณเป็นแบบนี้ตลอดมา ในทุกชั่วขณะของจักรวาลนั้นตอบสนองกับความคิด ความรู้สึก และการกระทำของคุณโดยอัตโนมัติ มันไม่มีทางเลือก มันคือสิ่งที่เกิดขึ้น มันทำงานเหมือนกระจกเงาที่สะท้อนกลับมาหาคุณในทุกๆพลังงานที่คุณส่งออกไป ความคิดและพลังงานที่คุณส่งออกไปสู่จักรวาล จะถูกดึงดูดกลับมาหาคุณเสมอ ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ หรือประสบการณ์ที่สอดคล้องกับความคิดและพลังงานเหล่านั้น นี่คือกฎแห่งการดึงดูดที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ มันเป็นตัวอย่างอันสมบูรณ์แบบของการทำงานของจักรวาลที่ถูกออกแบบมาอย่างไร้ที่ติ สิ่งที่เหมือนกัน ก็จะดึงดูดกัน ถ้าคุณกำลังรู้สึกตื่นเต้น รู้สึกกระตือรือร้น รู้สึกซาบซึ้ง มีความสุข สนุกสนาน รู้สึกขอบคุณ หรือว่ารู้สึกถึงความมากล้น คุณกำลังส่งพลังงานบวกออกไป แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณกำลังรู้สึกเบื่อ รู้สึกกังวล รู้สึกเครียด รู้สึกโกรธ รู้สึกแค้น หรือว่าเสียใจ คุณก็กำลังส่งพลังงานลบออกไปเช่นกัน คุณกำลังส่งมันออกไปผ่านจักรวาล แล้วมันจะตอบสนองอย่างตื่นตัวต่อแรงสั่นสะเทือนทั้งสองชนิด มันจะไม่ตัดสินว่าอะไรดีกว่าสำหรับคุณ มันเพียงแต่ตอบสนองต่อพลังงานที่คุณสร้างขึ้น และก็ให้คุณในสิ่งเดียวกันที่มากกว่า คุณจะได้ ในสิ่งที่คุณให้ออกไป คุณจะได้ ในสิ่งที่คุณให้ออกไป สิ่งที่คุณคิด และรู้สึกณเวลาใดมันคือคำร้องขอของคุณต่อจักรวาลเพื่อสิ่งเดียวกันที่มากกว่า เพราะแรงสั่นสะเทือนจากพลังงานของคุณ จะดึงดูดพลังงานกลับมาหาคุณที่ความถี่เดียวกัน คุณจะต้องแน่ใจว่า คุณกำลังส่งพลังงาน ส่งความคิด และก็ส่งความรู้สึกที่มันสอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการเป็น ต้องการทำ และต้องการพบเจออย่างต่อเนื่อง ความถี่ของพลังงานของคุณจำเป็นที่จะต้องสอดคล้องกับอะไรที่คุณต้องการดึงดูดเข้ามาในชีวิต ถ้าความรักและความสุขเป็นสิ่งที่คุณต้องการดึงดูด ดังนั้น ความถี่ของแรงสั่นสะเทือนแห่งความรักและความสุข ก็เป็นสิ่งที่คุณต้องการสร้างขึ้น ลองคิดดูแบบนี้ มันก็เหมือนกับการส่งและการรับคลื่นวิทยุ ความถี่ของคุณจะต้องตรงกับอะไรที่คุณต้องการรับ คุณไม่สามารถปรับคลื่นไปที่ 98.7 บนเครื่องรับสัญญาณ FM ของคุณ และก็คาดหวังว่าจะได้รับสัญญาณจากสถานีกระจายเสียงโดยคลื่นความถี่ 103.3 มันจะไม่เกิดขึ้น พลังงานของคุณจำเป็นที่จะต้องตรง หรือว่าสอดคล้องกับพลังงานจากผู้ส่ง ดังนั้น คุณต้องรักษาให้แรงสั่นสะเทือนของคุณ ตรงกับความถี่บวกเพื่อที่จะดึงดูดพลังงานบวกกลับมาหาตัวคุณเอง เมื่อคุณเข้าใจกฎแห่งการดึงดูดว่ามันทำงานยังไง คุณก็จะสามารถเริ่มสร้างชีวิตที่ดีขึ้นอย่างมีสติ คุณสามารถสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างมีสติ คุณสามารถเลือกที่จะตอบสนองอย่างแตกต่าง ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างวัน คุณสามารถเลือกที่จะคิดอย่างแตกต่าง คุณสามารถที่จะจดจ่อและก็คิดเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการมากขึ้นในชีวิต คุณสามารถเลือกที่จะประสบพบเจอกับสิ่งต่างๆที่ทำให้คุณรู้สึกดี คุณสามารถเลือกที่จะมีส่วนร่วมโดยเจตนาในการสร้างอนาคตของตัวเองโดยการจัดการกับความคิดและก็ความรู้สึกของคุณ คุณถูกเชื่อมโยงกับทุกๆสิ่ง และทุกๆคน คุณเป็นชิ้นส่วนที่มีเอกลักษณ์ของความสมบูรณ์อันยิ่งใหญ่กว่า เป็นชิ้นส่วนอันสมบูรณ์ของจักรวาล คุณเป็นลูกบอลแห่งพลังงานในสนามพลังงานอันกว้างใหญ่กว่า คุณเป็นส่วนหนึ่งของพลังอันยิ่งใหญ่กว่า คุณเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้า ความเฉลียวฉลาดแห่งจักรวาลทั้งปวงนั้น เป็นของคุณเพื่อให้คุณร้องขอ ลองคิดถึงอินเทอร์เน็ต คุณไม่สามารถที่จะมองเห็น หรือจับต้องมันได้ แต่คุณรู้ว่ามันอยู่ที่นั่น มันมีอยู่จริง มันเป็นการเชื่อมต่อที่มองไม่เห็นของพลังงานที่เชื่อมโยงเรากับคนอื่นเข้าไว้ด้วยกัน คุณเองก็ถูกเชื่อมโยงกับทุกๆคนและทุกๆสิ่งแบบเดียวกัน เราทุกคนเคยมีประสบการณ์ในการคิดถึงใครบางคน หรืออาจจะเป็นคนที่เราไม่เคยพบหรือคุยด้วยเป็นเวลาหลายปี และหลังจากนั้นไม่กี่นาที โทรศัพท์ก็ดังขึ้น แล้วก็เป็นคนคนนั้นที่อยู่อีกด้านหนึ่งของสายโทรศัพท์ จริงๆแล้วเราเนี่ยได้รับพลังงานความตั้งใจของพวกเขาก่อนที่พวกเขาจะลงมือทำอย่างที่ตั้งใจด้วยซ้ำ ความคิดของเราเดินทางผ่านกาลเวลาและอวกาศด้วยความเร็วอันเหลือเชื่อ ผ่านความเชื่อมโยงของพวกคุณ คุณสามารถได้รับพลังงานจากความคิด และความตั้งใจของพวกเขาก่อนที่พวกเขาจะกดหมายเลขโทรศัพท์ หรือบางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณกำลังคิดเกี่ยวกับพวกเขา แล้วไปกระตุ้นพวกเขาให้โทรหาคุณก็เป็นได้ คุณเป็นแม่เหล็กที่มีชีวิต คุณกำลังดึงดูดสรรพสิ่ง ดึงดูดผู้คน ดึงดูดความคิดและก็เหตุการณ์ที่สั่นสะเทือน และก็ดัง ก้องกังวาน ในนั้นมันก็มีพลังงานความถี่เหมือนกับคุณเอง สนามพลังงานของคุณเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา โดยขึ้นอยู่กับความคิด และความรู้สึกของคุณเอง และจักรวาลก็จะตอบกลับมาราวกับเป็นกระจกเงา โดยส่งพลังงานสะท้อนกลับ กับพลังงานที่คุณส่งออกไป ยิ่งความคิดและอารมณ์ของคุณแข็งแกร่ง และก็เข้มข้นมากเท่าไหร่ พลังดึงดูดของแม่เหล็ก ก็จะยิ่งใหญ่มากขึ้นเท่านั้น แต่นี่มันไม่ใช่กระบวนการที่ต้องการความพยายาม มันไม่ใช่กระบวนการที่ต้องการหรือว่าต้องใช้ความพยายามเลย เพราะ แม่เหล็ก ไม่เคยพยายามดึงดูดอะไร แม่เหล็กไม่เคยพยายามดึงดูดอะไร มันเพียงแต่ดูดอยู่แล้วเท่านั้น และคุณก็เช่นกัน คุณกำลังอยู่ในกระบวนการที่กำลังดึงดูดบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในชีวิต คุณกำลังอยู่ในกระบวนการที่กำลังดึงดูดบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในชีวิต คุณตระหนักไหมว่า ชีวิตของคุณชั่วขณะนี้ คือผลของทุกๆสิ่งที่คุณเคยคิด คือผลของทุกๆสิ่งที่คุณเคยทำเคยเชื่อหรือว่ารู้สึก จนกระทั่งจวบจนปัจจุบัน คุณเริ่มต้นได้ ตั้งแต่บัดนี้ ที่จะดึงดูดอย่างมีสติ และก็โดยเจตนา ในอะไรก็ตามที่คุณปรารถนาในช่วงเวลาแห่งชีวิต ผ่านกฎแห่งการดึงดูด คุณสามารถดึงดูดผู้คน ดึงดูดทรัพยากร ดึงดูดเงิน ไอเดีย กลยุทธ์ และเหตุการณ์ต่างๆ ทุกๆสิ่ง ทุกๆสิ่งที่คุณต้องการ เพื่อที่จะสร้างอนาคตในฝันของคุณ เมื่อคุณได้รับรู้อย่างเต็มเปี่ยมเกี่ยวกับสิ่งนี้ และก็ยอมรับความรับผิดชอบ คุณจะสามารถทำได้ทุกอย่างดังที่คุณตั้งใจ คุณเป็นผู้ประพันธ์แห่งชีวิตของคุณเอง และคุณก็สามารถเลือกได้ว่า จะนำพามันไปในทิศทางใดที่คุณปรารถนา คุณมีความสามารถที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเอง คุณมีความสามารถที่จะสร้างอนาคตที่ใฝ่ฝันเอาไว้ และคุณก็มีศักยภาพไร้ขีดจำกัดเช่นเดียวกัน ความคิดของคุณนั้นมันทรงพลังมาก ทรงพลังสุดๆ พวกมันมีอยู่จริง พวกมันวัดได้ พวกมันคือพลังงาน ทุกๆความคิดที่คุณมีคือแถลงการแห่งความปรารถนาของคุณต่อจักรวาล ทุกๆความคิดที่คุณมีสร้างความเปลี่ยนแปลงในร่างกายของคุณได้ คุณเป็นผลผลิตของทุกๆความคิดที่คุณคิด ความรู้สึกที่คุณรู้สึก และการกระทำที่คุณได้ทำมาจนปัจจุบัน และสิ่งที่คุณคิดวันนี้ ความรู้สึกที่คุณรู้สึกวันนี้ และการกระทำที่คุณทำในวันนี้ มันจะกำหนดประสบการณ์ที่คุณจะเจอในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นมันเลี่ยงไม่ได้ ที่คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะคิดและก็ประพฤติในแง่บวก ซึ่งมันสอดคล้องกับอะไรที่คุณต้องการจะเป็น ต้องการจะทำ และก็ต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ตัวอย่าง เราสังเกตได้จาก เครื่องวัดชีพจรหรือว่าเครื่องจับเท็จว่า ร่างกายของคุณ แสดงปฏิกิริยาโต้ตอบกับความคิดของคุณ พวกมันเปลี่ยนอุณหภูมิ เปลี่ยนอัตราการเต้นของหัวใจ ความดันเลือด อัตราการหายใจ ความเกร็งของกล้ามเนื้อ และปริมาณเหงื่อที่ออกทางมือ ลองสมมุติว่าคุณถูกติดตั้งเครื่องจับเท็จกับตัว และก็ถูกถามโดยคำถาม เช่น คุณเอาเงินไปไหม เอาไปใช่ไหม ถ้าคุณเอาเงินไปจริงๆ และคุณโกหก มือของคุณก็จะมีเหงื่อออก หรือว่ามือเย็นลง หัวใจของคุณก็จะเต้นเร็วขึ้น ความดันเลือดของคุณก็จะสูงขึ้น อัตราการหายใจของคุณก็จะเร็วขึ้น และกล้ามเนื้อของคุณก็จะเกร็งขึ้น ปฏิกิริยาตอบสนองทางกายเหล่านี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะตอนที่คุณโกหกเท่านั้น แต่มันเกิดขึ้นกับทุกๆความคิดที่คุณมี ทุกๆเซลล์ในร่างกายของคุณ จะมีปฏิกิริยาต่อทุกๆความคิดที่คุณมี คุณคงจะเห็นความสำคัญของการเรียนรู้ที่จะคิดบวกให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะความคิดลบนั้นมันเป็นพิษ และพวกมันก็ยังส่งผลต่อร่างกายของคุณในทางลบ พวกมันทำให้คุณอ่อนแอลง ทำให้คุณเหงื่อออก มันสร้างความเกร็งของกล้ามเนื้อ และแม้แต่สร้างสภาวะความเป็นกรดในร่างกายคุณ พวกมันเพิ่มความเป็นไปได้ในการเกิดมะเร็ง และโรคอื่นๆ พวกมันยังส่งพลังงานสั่นสะเทือนลบๆ และก็ดึงดูดประสบการณ์ที่มีแรงสั่นสะเทือนเหมือนๆกันเข้ามามากขึ้น ส่วนความคิดบวกในทางตรงกันข้าม มันก็จะส่งผลต่อร่างกายคุณในทิศทางที่ดี พวกมันทำให้คุณผ่อนคลายขึ้น เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น และก็กระตือรือร้นมากขึ้น พวกมันกระตุ้นให้เกิดการหลั่งสารเอนโดรฟินในสมองของคุณ ลดการเจ็บปวด และก็เพิ่มความปิติยินดี ยิ่งไปกว่านั้น ความคิดบวกของคุณยังส่งพลังงานสั่นสะเทือนบวก ซึ่งมันก็จะดึงดูดประสบการณ์บวกกลับมาในชีวิตของคุณ พวกเราส่วนใหญ่ ก็พอที่จะล่วงรู้พอสมควรแล้วแหละ เกี่ยวกับความคิดในระดับจิตสำนึก แต่มันสำคัญมากที่เราจะเริ่มล่วงรู้เกี่ยวกับความคิดในระดับจิตใต้สำนึกเช่นกัน จิตใต้สำนึกของเราเป็นอะไรที่มีบทบาทมาก และพวกเราส่วนมากก็มีเทปลบๆที่เล่นอยู่ในหัวอย่างสม่ำเสมอ พวกเราจึงส่งข้อความลบๆออกไปอย่างไม่หยุดหย่อน คุณจำเป็นที่ต้องเรียนรู้ที่จะโปรแกรมจิตใต้สำนึกใหม่ และก็ปรับเปลี่ยนความคิดลบภายในไปเป็นความคิดบวก ไร้พิษไร้ภัย โดยการสังเกตความเชื่อ และก็ภาพในใจของตัวเองอย่างใกล้ชิด คุณสามารถที่จะฝึกที่จะกำจัดความคิดที่ จำกัดหรือว่าความคิดลบๆออกไป การพูดกับตัวเองในแง่ลบมันก็เหมือนกับคลื่นรบกวนชนิดหนึ่ง หรือสัญญาณกวนระหว่างที่เราโทรศัพท์ มันก็จะมีการแทรกบิดเบือน และแม้แต่ขัดขวางความถี่แห่งเจตนาอันเป็นบวกของคุณ ถ้าไม่กำจัดออกไป มันจะไปลดความสามารถของคุณในการสร้าง และการทำให้อนาคตที่คุณปรารถนาปรากฏขึ้น แต่โชคไม่ดี พวกเราหลายคนจำนวนมากมีแนวโน้มที่จะดื้อดึงที่จะยึดติดกับความคิดลบ และก็ภาพของตัวเองแบบเก่าๆมันเป็นเขตแดนอันสะดวกใจของเรา เราเริ่มชินกับนิยามของความจริงอันคุ้นเคย และเราก็มีแนวโน้มที่จะติดกับในความเชื่อระดับจิตใต้สำนึกในเรื่องของความขาดแคลน ความกลัวและความไม่แน่ใจ ความคิด และความรู้สึกอันจำกัดเหล่านี้ เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ในอดีต ความเชื่อ และประสบการณ์ที่เราสั่งสมภายในมาหลายปีจนมันกลายเป็นความจริงส่วนตัว ความคิดลบเหล่านี้สามารถทำร้ายและก็กีดกันเราจากการตระหนักถึงศักยภาพ และความก้าวหน้าขีดสุดได้ ถ้าเราไม่ตัดสินใจอย่างมีสติที่จะค้นหา ปลดปล่อยและก็ทิ้งมันไป ลองนึกถึงการพยายามขับรถโดยการไม่เอาเบรกมือลง ไม่ว่าคุณจะพยายามเร่งความเร็วมากแค่ไหน เบรกมือจะยังคงดึงคุณให้ช้าลงไว้ แต่ทันทีที่คุณเอามันลง คุณจะไปต่อได้อย่างรวดเร็วโดยอัตโนมัติ และโดยไม่ต้องพยายาม ความคิดความรู้สึกและพฤติกรรมที่ถูกจำกัดมันก็เหมือนเบรกมือทางจิตวิทยา พวกมันจะดึงคุณลง พวกมันจะดึงคุณลงแล้วก็ทำให้คุณช้าลง ถ้าคุณไม่พยายามอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะกำจัดมัน และแทนที่พวกมันด้วยความคิดและความเชื่อที่เป็นบวก คุณจำเป็นที่จะต้องเต็มใจที่จะปลดปล่อยการโปรแกรมจิตใจแบบลบๆ และก็ก้าวออกมาจากเขตความสบายของคุณเอง เพื่อเหลือที่ให้กับภาพของตัวเอง และระบบความเชื่อที่เป็นบวก และเป็นประโยชน์ มันจะเปลี่ยนพลังงานสั่นสะเทือน และก็ทำให้คุณดึงดูดพลังงาน และประสบการณ์บวกที่คุณปรารถนาในชีวิตได้ง่าย และก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ความเชื่อมันเป็นเพียงความคิดที่เป็นนิสัยของคุณ และพวกมันสามารถถูกเปลี่ยนได้ ผ่านการพูดย้ำๆ การพูดกับตัวเองในแง่บวก และเทคนิคการจินตนาการ สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูงมากในการที่จะปลดปล่อยระบบความคิดลบแบบเก่าๆ และเราจะกล่าวถึงเทคนิคอันทรงพลังแต่ละอย่างนี้ ในคลิปต่อไป ถ้าคุณพบว่า โปรแกรมลบของคุณนั้นฝังรากลึกจนคุณประสบกับความยากลำบาก ในการขจัดมันทิ้งไป คุณอาจจะต้องลองพยายามวิธีอื่น ลองพยายามวิธีอื่นดู ทีนี้มาดูในส่วนของจิตสำนึกกันบ้าง จิตสำนึกมันเป็นส่วนหนึ่งของคุณ ที่คิดและก็ให้เหตุผล มันเป็นส่วนของจิตใจคุณ ที่คุณใช้เพื่อตัดสินใจในชีวิตประจำวัน อิสระของคุณซ่อนอยู่ที่นี่ และด้วยจิตสำนึก คุณสามารถตัดสินใจได้ว่า คุณต้องการสร้างอะไรขึ้นในชีวิตของคุณ ด้วยส่วนนี้ของจิตใจ คุณสามารถยอมรับหรือปฏิเสธแนวคิดใดๆ ไม่มีใครหรือเหตุการณ์ใดสามารถบังคับคุณให้คิดอย่างรู้ตัว เกี่ยวกับความคิดหรือไอเดียที่คุณไม่ได้เลือกได้ ความคิดที่คุณเลือก แน่นอน มันจะค่อยๆกำหนดเส้นทางชีวิตของคุณ ด้วยการฝึกฝน และความพยายามอย่างมีวินัย คุณสามารถเรียนรู้ ที่จะชี้ทางให้ความคิดของคุณไปในทางที่สนับสนุนการบันดาลความฝัน และเป้าหมายที่คุณเลือกได้ จิตสำนึกของคุณนั้นทรงพลังมาก แต่มันเป็นส่วนของจิตใจที่ถูกจำกัดมากกว่า ในส่วนของจิตใต้สำนึกของคุณนั้น จริงๆแล้ว มันน่าประทับใจมากกว่า บางครั้ง พวกมันถูกเรียกว่าจิตวิญญาณ หรือจิตสากลจักรวาลของคุณ และมันไม่มีขีดจำกัด ยกเว้น คุณจะเลือกให้มันเป็นเช่นนั้นโดยตั้งใจ ภาพในใจของตัวเอง และอุปนิสัยของคุณซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึก มันทำงานในทุกๆเซลล์ของร่างกาย มันเป็นส่วนหนึ่งของจิตใจคุณที่เชื่อมโยงกับตัวตนที่เหนือกว่า ซึ่งอยู่ในระดับที่ยิ่งใหญ่กว่าจิตสำนึกของคุณมาก มันเป็นการเชื่อมโยงกับสิ่งประเสริฐ เป็นการเชื่อมโยงกับแหล่งกำเนิด และเป็นการเชื่อมโยงกับสติปัญญาของจักรวาลอันไม่มีที่สิ้นสุดของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณมีลักษณะของนิสัย ไร้กาลเวลา และมันก็ทำงานในปัจจุบันเท่านั้น มันเก็บประสบการณ์การเรียนรู้และความทรงจำในอดีตของคุณ และมันคอยควบคุมการทำงานของร่างกาย หน้าที่การทำงานของกล้ามเนื้อ อัตราการเต้นของหัวใจ ระบบการย่อยอาหารและก็อื่นๆอีกมากมาย จิตใต้สำนึกของคุณคิดอย่างตรงไปตรงมาตามตัวอักษร และมันจะยอมรับทุกๆความคิด ที่จิตสำนึกของคุณเลือกที่จะคิด และสิ่งนี้ก็หมายถึงว่า เราสามารถเลือกที่จะใช้จิตสำนึกของเราโปรแกรมความเชื่อระดับจิตใต้สำนึกของเราได้โดยเจตนา และจิตใต้สำนึกก็ต้องยอมรับไอเดียและความเชื่อเหล่านั้น มันไม่สามารถปฏิเสธได้ จริงๆแล้วเราสามารถตัดสินใจในระดับจิตสำนึกที่จะเปลี่ยนข้อมูลในจิตสำนึกของเราได้ จิตใต้สำนึกมันทรงพลังกว่าจิตสำนึกมาก ลองคิดว่าจิตใจของคุณเป็นภูเขาน้ำแข็งดู ส่วนของภูเขาน้ำแข็งที่คุณเห็น ส่วนที่อยู่เหนือน้ำ มันคือจิตสำนึกของคุณ มันเป็นตัวแทนเพียงแค่1 ใน 6ของศักยภาพทั้งหมดของจิตใจ และส่วนที่อยู่ใต้น้ำอีก5 ใน 6มันก็คือจิตใต้สำนึก เมื่อเราใช้ชีวิตโดยใช้จิตสำนึก เรากำลังใช้เพียงส่วนเล็กๆของศักยภาพจริงๆของเราเท่านั้น จิตสำนึกนั้นเป็นยานยนต์ที่ช้าและก็อุ้ยอ้ายกว่าจิตใต้สำนึกมาก ดังนั้น เป้าหมายตรงนี้ก็คือการเรียนรู้ ที่จะก้าวไปในแหล่งพลังมหาศาลของจิตใต้สำนึก เพื่อใช้มันให้เป็นข้อได้เปรียบ เราจะต้องหาเวลาว่างในแต่ละวัน เพื่อรายงานตัวกับจิตวิญญาณหรือจิตใต้สำนึกของเรา การใช้เวลาเงียบๆเป็นประจำทุกวันโดยไม่มีสิ่งรบกวนภายนอก มันจะทำให้การเชื่อมโยงระหว่างตัวเรา กับใครที่เราเป็นจริงๆแข็งแรงขึ้น เราสามารถติดต่อกับจิตใต้สำนึกผ่านเทคนิคหลายๆอย่าง และพวกมันก็คือการพูดย้ำๆ พูดย้ำๆ พูดย้ำๆ มันคือการจินตนาการ มันคือการสวด มันคือการอธิษฐาน การทำสมาธิ การขอบคุณ การรู้สึกซาบซึ้ง และการใช้เทคนิคการจดจ่อที่เป็นบวก จิตใต้สำนึกของพวกเราสามารถพาเราไปยังที่ที่เราต้องการจะไป และช่วยให้เราก้าวไปถึงจุดหมายในชีวิตได้เร็ว และก็ง่ายกว่าจิตสำนึกมาก ดังนั้น โดยการเชื่อมต่อ และก็ใช้ความเร็วอันน่าทึ่ง พลังและความคล่องแคล่วของจิตใต้สำนึก จะต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์ เราสามารถเริ่มที่จะใช้กฎแห่งการดึงดูดโดยเจตนา เพื่อดึงดูดและก็สร้างผลลัพธ์ที่เราต้องการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น